พี่รินนะคะ
เรื่องลิน มีอะไรอ่ะ
นัทไม่รู้ว่าจะไปเล่าให้ใครฟังดี แต่นัทสงสารพี่รินค่ะ เป็นห่วง คิดว่ามีแต่พี่หมออาร์ตคนเดียวที่ช่วยพี่รินได้
แล้วมันเรื่องอะไรล่ะนะ
คือ นัทคิดว่าคุณท็อปเขาตามตื้อพี่รินมากเกินไป จนพี่รินอึดอัดนะคะ
รินเขาบอกกับนัทแบบนั้นเหรอ
พี่รินไม่ได้พูดออกมาตรงๆหรอกค่ะ แต่นัทเป็นน้อง นัทรู้ว่าพี่รินรู้สึกยังไง
แต่คุณท็อปเขาเป็นผู้ช่วยของริน ถ้ารินรู้สึกแบบนั้นก็น่าจะพูดตรงๆกับคุณท็อปได้นี่
พี่รินเขาเป็นคนขี้เกรงใจจะตายพี่หมออาร์ตก็รู้ แล้วอีกอย่าง พี่ท็อปก็เป็นคนดีทำงานเก่ง เสียอย่างเดียวก็เรื่องนี้แหละค่ะ นัทว่าพี่หมออาร์ตเป็นคนเดียวที่จะช่วยพี่รินได้นะคะ
พี่เหรอ
ใช่ค่ะ พี่หมอชอบพี่รินมาตั้งนานแล้ว ใครๆในฟาร์มก็รู้ดี ส่วนพี่รินเองก็ไม่ได้รัง